ดูดวงชาวราศีกรกฎ ได้ยิ้มหวานแน่ ดวงนี้พลิกจนตกใจ ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีครับดวงชะตาของท่านกำลังจะยิ้มหวาน ตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มเดอะซันบังเกิดปักธงรอ เตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงนี้ยิ้มหวานเกิดความแช่มชื่น ได้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนามีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น The Emerald นับเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตานี้ครับผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ครับผมดวงชะตาให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้วางปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ให้ท่านประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมองการไกลถึงอนาคตดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน ระบบโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร อย่าให้พิเทศตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งสามเหรียญ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดต่อเมื่อเดอะซันบังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถ ระบบแสงสว่างมนจันทราดวงนี้ยิ้มหวานแน่เพราะว่าท่านจะได้รับโอกาสทองและได้รับเหรียญทองบังเกิดขึ้นในดวงชะตา ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนมีดดาบปักลงมาเต็มตัวให้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ระบบโชคชะตาบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะผมจังหวะดีๆโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มตำแหน่งในถ้วยทอง นะผมโชคลาภถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครบางคนก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะผมดวงชะตานี้นับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตา แต่เอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม การตัดสินใจอย่างน่ากลัวถึงเวลาที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผัน ครับผมดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าชาวราศีกรกฎไม่เคยกลัวใคร อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นนะผมสังเกตในโชคชะตาดวงนี้ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็ม นะผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว นะผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในดวงชะตานะครับผมให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบิ่ม นะผมด้วยโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนา นับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้นะผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาชาวราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับชาวราศีกรกฎ เหมือนกับนักเดินทางที่กำลังเริ่มต้นผจญภัยครั้งใหม่ในดินแดนที่คุ้นเคย แต่เต็มไปด้วยความลึกลับ พลังงานของเดือนกำเนิดนี้จะส่องแสงให้เห็นเส้นทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ดุจแสงประทีปที่ส่องทางในคืนมืดทำให้คุณสามารถมองเห็นโอกาสและความเป็นไปได้ใหม่ๆที่รออยู่เบื้องหน้า ลักษณะเด่นของชาวราศีกรกฎที่เป็นคนใส่ใจในรายละเอียด รักครอบครัว และมีสัญชาตญาณที่แม่นยำ จะกลายเป็นจุดแข็งสำคัญในการนำทางชีวิตตลอดเดือนนี้ ความอ่อนไหวต่อความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด เหมือนกับนักดนตรีที่สามารถรับรู้โน้ตเสียงที่ละเอียดอ่อนที่สุด ด้านการงาน การเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป เดือนนี้เป็นเหมือนฤดูใบไม้ผลิในอาชีพของคุณ ต้นไผ่ที่คุณปลูกไว้นานเริ่มแตกหน่อและเติบโตอย่างมั่นคง ในสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจพบว่าโครงการที่เคยติดขัด เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนกับนาฬิกาเก่าที่เริ่มเดินอีกครั้ง หลังจากที่มีคนมาซ่อมแซม หากคุณทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้อื่น เช่นการศึกษา การแพทย์ หรือสายงานบริการ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณได้รับการยอมรับในความเชี่ยวชาญของตัวเอง ผู้บังคับบัญชาจะเริ่มมองเห็นคุณค่าในแง่มุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เปรียบเสมือนช่างแตะสลักที่ใช้เวลานานในการสร้างผลงาน และในที่สุดก็มีคนมาชื่นชมความละเอียดอ่อนของงานศิลปะนั้น สำหรับผู้ที่ทำงานประจำช่วงกลางเดือนจะมีโอกาสได้รับมอบหมายงานใหม่ที่ท้าทาย อาจเป็นการนำทีมในโครงการสำคัญ หรือการได้เป็นตัวแทนบริษัทในการประชุมใหญ่ แม้ในตอนแรกคุณอาจรู้สึกกังวลและไม่มั่นใจ แต่ความรับผิดชอบและความปรารถนาที่จะทำให้ทุกคนพอใจ จะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดฝัน อย่างตัวอย่าง คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลลูกค้าใหม่ที่สำคัญ ซึ่งในตอนแรกดูเหมือนจะเป็นงานที่ยาก แต่ด้วยความสามารถในการรับฟังและเข้าใจความต้องการของผู้อื่น คุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เกินคาดความ อย่างไรก็ตาม คุณควรระวังการทำงานหนักเกินไป ธรรมชาติของชาวราศีกรกฎที่ชอบให้ความสำคัญกับผู้อื่นมากกว่าตนเอง อาจทำให้คุณรับงานมากเกินกำลัง จงจำไว้ว่าการดูแลตนเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ด้านการเงิน ความมั่นคงที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง เรื่องการเงินในเดือนนี้เป็นเหมือนสวนที่คุณดูแลมาอย่างดี เริ่มให้ผลผลิตที่หวานชื่น รายได้หลักของคุณจะมีเสถียรภาพมากขึ้น และอาจมีเงินพิเศษเข้ามาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่น เงินโบนัสจากการทำงาน เงินปันผลจากการลงทุนเก่า หรือการได้รับเงินคืนจากการยื่นเอกสารต่างๆ ในช่วงต้นเดือน คุณอาจมีโอกาสได้เสนอขายสินค้าหรือบริการแบบพิเศษ ซึ่งจะได้รับการตอบรับที่ดีกว่าที่คิด เหมือนกับเชฟที่ปรุงอาหารด้วยความรัก และได้รับการชื่นชมจากลูกค้าจนกลายเป็นขาประจำ หากคุณมีธุรกิจส่วนตัว หรือรายได้เสริมจากงานฝีมือ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การลงทุนในเดือนนี้ควรมุ่งเน้นไปที่ความปลอดภัยมากกว่าผลตอบแทนสูง ชาวราศีกรกฎมีแนวโน้มที่จะเลือกเส้นทางที่มั่นคง แทนที่จะเสี่ยง และเดือนนี้การตัดสินใจแบบนี้จะเป็นการเดินหมากที่ถูกต้อง การฝากเงินประจำ การซื้อทองคำหรือการลงทุนในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสม อย่างไรก็ตาม ควรระวังการใช้จ่ายเพื่อความสุขของผู้อื่นมากเกินไป ธรรมชาติแห่งการให้ของชาวราศีกรกฎอาจทำให้คุณเปิดกระเป๋าเงินบ่อยเกินไป เมื่อเห็นคนรอบข้างต้องการความช่วยเหลือ แม้การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเรื่องดี แต่การวางแผนการเงินส่วนตัวให้มั่นคงก่อนก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน อย่างตัวอย่าง หากเพื่อนมาขอยืมเงินเพื่อเหตุฉุกเฉิน คุณควรช่วยในขอบเขตที่ไม่กระทบต่อเสถียรภาพการเงินของตนเอง และควรมีการตกลงเรื่องการคืนเงินที่ชัดเจน ด้านความรัก คนโสด การเปิดใจรับสิ่งใหม่สำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เป็นเหมือนการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือเรื่องความรักที่น่าตื่นเต้น ในช่วงครึ่งแรกของเดือน คุณจะรู้สึกเหมือนได้รับพลังงานใหม่ ในการเปิดใจรับคนใหม่เข้ามาในชีวิต ความระมัดระวังที่เคยมีอาจลดลง แทนที่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความกล้าที่จะลองผิดลองถูก การพบเจอครั้งแรกอาจเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เป็นธรรมชาติ เช่น ในงานเลี้ยงของครอบครัวหรือเพื่อน ร้านกาแฟที่คุณเป็นประจำ หรือแม้แต่กระทั่งในการทำกิจกรรมอาสาสมัคร บุคคลที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้ มักจะเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ตรงกับความต้องการภายในใจอย่างน่าประหลาดใจ เหมือนกับได้พบชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ที่หายไปนาน เขาอาจเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวเช่นเดียวกับคุณ มีความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและสามารถทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและได้รับการดูแล เช่น เขาอาจจำได้ว่าคุณชอบดื่มชาอะไร หรือเขาอาจจะส่งเมสเสจ ถามไถ่ทุกคืนก่อนนอนว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง อย่างไรก็ตาม การเปิดใจรับสิ่งใหม่ไม่ได้หมายความว่าต้องรีบรีบ ธรรมชาติของชาวราศีกรกฎที่ต้องการความมั่นคงและความไว้วางใจยังคงสำคัญ การสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต้องใช้เวลา เหมือนกับการปลูกต้นไผ่ที่ต้องรดน้ำและดูแลทุกวัน ในช่วงปลายเดือน หากคุณได้พบคนที่ใช่ คุณอาจจะรู้สึกอยากจะผูกพันลึกซึ้งขึ้น แต่จงระลึกไว้ว่า การให้เวลากับตัวเองและการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งเป็นพื้นฐานของความรักที่แท้จริง ด้านความรักคนมีคู่ การเสริมสร้างความเข้าใจ สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่รักหรือสมรสแล้ว เดือนนี้เป็นเหมือนการได้นั่งคุยกันริมฝั่งทะเลในยามเย็น บรรยากาศอบอุ่นและการสื่อสารที่ลึกซึ้งจะเป็นไฮไลท์ของความสัมพันธ์ คุณและคู่ชีวิตจะมีโอกาสได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ใช่แค่ในระดับพื้นผิว แต่ลงลึกไปถึงความต้องการและความฝันที่แท้จริงของแต่ละคน ในช่วงต้นเดือน อาจมีสถานการณ์เล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณต้องแสดงความเข้าใจและความอดทนต่อคู่ชีวิต เหมือนกับการที่พายุเล็กๆผ่านมา แต่กลับทำให้ต้นไผ่โค้งงามและแข็งแรงขึ้น เหตุการณ์เหล่านี้จะกลายเป็นบทเรียนที่ช่วยให้ทั้งคู่รู้ว่าการดูแลกันและกันได้อย่างไร การวางแผนร่วมกันจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรื่องบ้าน การวางแผนการเงินครอบครัว หรือการเตรียมการให้กับเหตุการณ์สำคัญ คุณจะพบว่าคู่ชีวิตให้ความร่วมมือและเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการมากกว่าที่เคย อย่างตัวอย่าง หากคุณเสนอให้ปรับเปลี่ยนการจัดห้องนอนเพื่อให้อบอดมากขึ้น คู่ชีวิตอาจไม่เพียงแต่เห็นด้วย แต่ยังมีไอเดียเสริมที่ทำให้บ้านดูน่าอยู่มากขึ้น หรือหากคุณต้องการเวลาร่วมกันมากขึ้น เขาอาจจัดหาเวลาพิเศษมาทำกิจกรรมร่วมกันโดยไม่ต้องบอก ในเรื่องของความใกล้ชิดทั้งทางกายและใจ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ทั้งคู่รู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยมากขึ้น การแสดงความรักผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่น การทำอาหารให้กิน การนวดบ่าคลายเมื่อยล้า หรือการฟังปัญหาของกันและกันอย่างตั้งใจ จะมีความหมายมากกว่าคำพูดหวานๆ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยเกิดขึ้น จากการที่คุณคิดมากเกินไป หรือตีความหมายของการกระทำของคู่ชีวิตไปในทางที่ลบ จงระลึกไว้ว่าการสื่อสารที่เปิดเผยและตรงไปตรงมา คือกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาเหล่านี้ การเตรียมตัวรับความท้าทาย แม้เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีโดยรวม แต่ชาวราศีกรกฎควรเตรียมตัวรับมือกับความท้าทายบางอย่าง ความอ่อนไหวต่อความรู้สึกที่เป็นจุดเด่นอาจกลายเป็นอุปสรรค หากไม่รู้จักควบคุม การรับรู้อารมณ์ของผู้อื่นได้ดี อาจทำให้คุณรับภาระทางใจของคนรอบข้างมาไว้ที่ตนเองจนเกินไป การจัดการความเครียดจึงเป็นสิ่งสำคัญ การหาเวลาอยู่กับตนเอง การทำสมาธิ หรือการทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เช่น การอ่านหนังสือ การฟังเพลง หรือการแช่น้ำอุ่นจะช่วยให้คุณสามารถรักษาสมดุลทางอารมณ์ได้ดี นอกจากนี้ การตั้งขอบเขตในการช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นสิ่งสำคัญ ความอยากดูแลทุกคนอาจทำให้คุณลืมดูแลตนเอง จงจำไว้ว่าการดูแลตนเองให้ดี คือการเตรียมพร้อมที่จะดูแลผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุป การเฉลิมฉลองความเป็นตัวตน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎได้เฉลิมฉลองเป็นตัวตนที่แท้จริง ความอ่อนโยน ความใส่ใจและความรักในครอบครัว จะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่นำไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต การเติบโตในเดือนนี้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคงและยั่งยืน ดุจดังแสงเทียนที่ส่องสว่างในความมืด แม้จะไม่สว่างจ้าเหมือนแสงไฟฟ้า แต่กลับให้ความอบอุ่นและความปลอดภัยที่แท้จริง ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้จะเป็นแหล่งแรงบันดาลใจและความหวังให้กับคนรอบข้าง ขณะเดียวกันก็พัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นด้วย จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเอง เปิดใจรับโอกาสใหม่ แต่อย่าลืมรักษาคุณค่าและหลักการที่สำคัญ เดือนนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าความนุ่มนวลและความแข็งแกร่ง สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว และนำไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบในแบบของตนเองได้ครับ